สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดน้อยนางหงษ์ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดนี้มีพื้นที่ 25 ไร่นะครับ จุดแรกที่เราเห็นจะเป็นกลุ่มเจดีย์สีทอง 5 องค์นะครับ สไตล์ประเทศพม่านะครับ สวยงามมากนะครับ จุดต่อไปจะเป็นวิหารหลวงปู่เส้งกับหลวงปู่ชุ่ม ภายในจะเป็นพระประธาน แล้วก็มีพระโมคคัลลาภาษาลีบุตรอยู่นะครับ วัดนี้จะมีจุดไหว้ต่างๆมากมาย ด้านนี้จะเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาวนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ จะเป็นรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ต่างๆมากมาย ให้เราเข้ามาได้กราบไหว้สักการะกัน ด้านนี้จะเป็นหอระฆังแบบยุโรป2ชั้นนะครับ สวยงามมาก ด้านนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ แล้วก็มีเทพทันใจอยู่ด้านข้าง เป็นจุดที่คนนิยมมากราบไหว้ขอพรกัน ด้านหลังจะเป็นอุโบสถนะครับ หลังสีขาวหันหน้าไปทางคลองสุนัขหอนนะครับ เห็นได้ว่าเป็นองค์สีขาวทั้งหลัง หางหงช่อฟ้าใบละกาสีขาวใบเสมาสีทอง ทางขึ้นนะครับจะเป็นพญานาค2ตนด้วยกันนะครับ เป็นปูนปั้นสีทองนะครับ มีทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลย จะอยู่โดยรอบอุโบสถนะครับ ด้านนี้จะเป็นเจดีย์3องค์บนเรือนะครับ เป็นเจดีย์เก่าก่ออิฐถือปูน ย่อมุมไม้12นะครับ มีรากไม้ปกคลุมนะครับ ค่อนข้างจะเก่าแก่มากนะครับ อยู่หน้าโบสถ์หลังเดิม ส่วนด้านหลังนะครับ บรรยากาศร่มเย็นจะเป็นคลองสุนัขหอนสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ